กดถ่ายเลยวะ
ตายแล้ว
มาครับหาหมูแดงต่อครับ มานำมา นี่บ่ โอ้กุ้งเนี่ยตัวงามแฮะ เนี่ยบ่ย่างหา
เสียวหนึ่งนะ
โอ้มีเป่งหน่อยนะเว้ย แดงมีเป่งหน่อยนะครับ ใส่น้าพี่น้องนี่มีบ่ครับ มาหามาเบิ่งรุ่นกัน โอ้ทงหน้าก็แห้งแล้งซะเหลือเกินปีนี้ ฝนก็บ่ตกขึ้นมาใหญ่ๆบ่ตกจักเทื่อ ฝนเพิ่นก็ได้ บ่มีเลยครับบ้าน บ่เห็นหยังเลย โอ้ บ่มีปุ่นอยู่ปลายปุ่น โอ้ยพี่น้องเอาเถิงมาครับเดียวปุ่น อยู่ปลายครับ นี่โอ้อยู่ปลายเนาะ
ยังแล้วเลย
เริ่มต่ำบ่มีวะ เรียนอยู่ปลายเนาะ ยางอ้อมน้องเลยเนี่ย8 กิโลมันด้วยน้องตัวนี้ สต็อปไปก่อนสต็อปไปก่อน โอ้ มาครับพอแล้วครับ หนึ่งหั่ง โอ้ยโอ้ยมีไข่น้ำ ไข่น้ำมีไข่น้ำ หนึ่งหั่งนะครับ โอ้ย เอาครับ เอายิกบัวฟอ
นะถึงหัวมึงนะ
แดงกำลังไข่ตัวนี้ อู้ตัวนี้ที่ขี้เดียดแห้งแตกไปแล้ว โอ้ยเอาไปไปออกไปวะ มาครับจากที่เราไปหามา หมดแดงโอ้สมบุกสมบันแห้ง เสียอเมริกาเพิ่นเสียนิน เอาสีมาปรุงกันครับอัน กันแรกใส่ลงไปเลย
ไปกูหมอนมันบ่
ใส่ลงไปเบิดเลยครับพริกกับข้าวคั่วที่เตรียมมา ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับผัก ปลาครับ โอ้หมดกันยังไตเต็มหม้ออยู่พี่น้องเลย จะเพิ่งใส่หลายคอยจิ้มไปเรื่อยๆครับ นี่เต็มหม้อ คน โอ้ได้บักลายนึงใส่อันนี้เข้าว่านี่
สุดสุด
ไม่ เพิ่นบอกว่า เรื่องแป้งนัวครับ <laughs> แป้งนัวใส่ธรรมดาครับเพิ่นไปใส่หลาย
ใส่ไปซ่องเลยครับ ยังมาทาน
หอม
เบิ่งครับเดี๋ยวสิซิมกันนัวแล้ววะ
ตักมาก่อนนี้
น้ำปลาบ่มีบ่นี่
นี่ มันนัวเว้ย เอาหนึ่งอุ้ยอุ้ย งานเขาแล้วเพิ่มนี้ด้วย โอ้ได้บักหลายเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งหน้าตานะตักมาโซ่นะ
เบิ่งหน้าตาครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เห็นแล้วน้ำลายไหลอัศจรรย์
เรื่องจีซี่ไหมเบิ่งครับคำใหญ่ๆ ได้เหรอ
เอาเลย มาทานอะไร กินก๋วยเตี๋ยวบ่ เอ๊ะกินก๋วยเตี๋ยวบ่
โอ้ยเหี้ย
มาขัวครับอัน ริมน้องครับ ช่วงนี้บรรยากาศ
หนีโควิดเนาะ
เที่ยงบ่ายโมงหนีโควิดครับ เฮ็ดกินอยู่นี่ โอ้ยหมดยังเต็มตัวอยู่
เอ๊ะจังไหนรสชาติ
ก่อนสิได้กินยังก็ต้องจังซี่แหละครับ
เอ๊ะกับคุณบึกก็อยู่นี่นะอยู่ไสมันบ่อยู่ หาเมียเดี๋ยวคิดวิทย์แล้วหา
ฮะ
น้ำเลิกที่หาเมียวะเดี๋ยวคิดวิทย์แล้วบ่หาเมีย นักวิจัย นักวิจัยขาดการ
แปลว่าผมเป็นคนพื้นที่
เห็นมันกวางเนาะ
โอ้แก้ว
ปลานิลคือว่าเมื่อกี้
เฮ้ยนี่ละเขายัง
กีได้ปะนี่กีได้
ไปสูบแป้งทอด เด็ด
เป็น
เจอเลย มาทาน ตั้งกี่คำนี่พอดีต้องไปยามอีก
สุกแล้วมั้งนี่ สุกแล้วนี่
อีกแน่
สุกแล้วบ่
อย่างเงี้ยเว้ย
กุ้งมันเหลืองอยู่ปลาที่ซุกก่อนกุ้งเลย
สุกอีหลีตัว
ขาวหุ่นนี่สุก
นี่นะครับจากที่ร่ำเรียนมาเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่น ติดโควิด ก็ต้องมาหากินแบบนี้แหละครับ ตัวนี้ก็เป็นซาซิมิไปครับซูชิไปเลยตรงนั้นซาซิมิครับซาซิมิ ปลาซิว เอาได้แล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมตัวกินกันนะครับเนาะ เดี๋ยวจะมาเตรียมตัวกินกัน เบิ้งครับเบิ้งขัวมาแล้วโอ้สีสันสุดยอด
เดี๋ยวโอ้ยว่าง
เสียอเมริกาเพื่อน
มัน
โอ้ห่อเขาห่อไงเว้ย
พูดห่อแบบไง เอาจะมากินกันนะเด้อครับ นะครับถึงช่วงเวลาการกินแล้ว อุ้ยสองนมครับสองนม เสียอเมริกาเนี่ย เสียอันนี้เนี่ยมากินกันข้างน้องครับ ทำยังไงใส่จักบาทก็ได้
ลุงเกียบอะไรกินเด้อ
ถ้าบ่ติดโควิดนี่บ่มีโอกาสได้กินเลยครับ <laughs> ก้อยปลาซิวเนาะ ทำยังไงครับ จัดจะ
มาทาน
สุดยอด นะครับมีการใส่หม้ออ้อมมาอีก มื้ออื่นก็สิมายามเลย
ร้อนละ
หมอยามจักหน่อย
ความคำ
มันหาโมงแรงเนาะที่หาโมงแรงยาม
แล้วมาร่วงไปอีกไม่เขาอย่าง นี่หมอยามกลับเมื่อไหร่อยู่
โอ้แสบเลย
เฮ้ย
อีกเขาว่าอีกเดือนหนึงจังสิได้กลับ กระเบื้องครับสิได้กลับบ่ได้กลับ เดี๋ยวนี้มันสิเบิดทุกบาทแล้วนะ รอเงินประกันสังคมก็รออยู่นี่พันใดอยู่ นี่รอถึงตอนใด
เงินหาพันไว้มั้งเขา
เงินหาพันผู้ใดของเขา
หาหวงเอ้ย
แซ่บครับกินจังสิ เดี๋ยวเถอะนาจะมีคลิปดีๆสิมีคลิปอีก หากินแบบนี้สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อๆกัน ถ้ามีเวลาช่วงนึงบ่มีเวลาขายปิ้งไก่ขายปิ้งปลา <laughs> น้ำราม เลยบ่มีเวลาเฮ็ด ไปเฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดแบบเป็นไส้กุ้งกับเขาเลยนี่ปลาซิว
เขา
ซิวหางแดง นี่ถ่ายเอา
ไปแล้ว
เดี๋ยวเห็ดเงียมาใส่กุ้ง
เดี๋ยวกูสั่งอัน
มากวดน้ำเดี๋ยวมาเห็ด
วันหน้ามาจ้อๆเนาะ
ซุ่มใส่นะก็ได้มาเอาลูกปลานี่ไหมปลานิ่นไหม ไปเลี้ยงไว้ เห็นเป็นแม่พันธุ์มัน
โดดดังโดดดังผมจะโดดเข้ากองไฟเด้อ
เลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เอาละครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ หาติดตามตอนต่อไปว่ามันสิเด็ดบ่ครับ
เมื่อหน้าอาจจะไปหากินแนวใหญ่กว่านี้
แนวใหญ่กว่านี้ คอยติดตามนะครับเด้อ ไปละคลิปนี้ สวัสดีครับ